สวัสดี Thai Football News ครับ ไปเริ่มกันที่ แซด เอ็น ตีข่าวใหญ่กุนซือลาว เผยแพ้ทีมชาติไทยเพราะอะไร สื่อใหญ่ของเวียดนามไซนิวส์รายงานไมเคิลไวกุนซือลาวเผยถึงสาเหตุที่แพ้ให้กับทีมชาติไทย ทีมชาติสปปลาว ชุด ยู ยี่สิบสาม พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยชุด สิบเก้า ปี ศูนย์ประตูต่อสอง ส่งผลให้สปปลาวร่วงตกรอบรอง ชนะเลิศ ส่วนทีมชาติไทยทะลุเข้าชิงชนะเลิศกับเวียดนาม ไมเคิลไวกุนซือลาวเปิดเผยถึงความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทย เพราะการตัดสินใจของผู้ตัดสินและความผิดพลาดของผู้รักษาประตู ผมไม่เข้าใจว่าทำไมกรรมการจึงตัดสินแบบนั้น สถานการณ์ที่นักเตะไทยล้มในเขตโทษช่วงต้นครึ่งหลัง ชัดเจนว่าไม่ใช่การฟาวล์ประการหลังของลาว ผู้เล่นไทยวิ่งตรงเข้าไป นักเตะลาวแล้วล้มลงโดยสมบูรณ์ ไม่มีกระทบจากกองหลังชาวลาว ผู้ตัดสินมีปัญหาจริงๆ จังหวะดังกล่าวทีมชาติไทย สิบเก้า ปี ได้จุดโทษในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด จากการตัดสินใจของกรรมการ ทีมชาติลาว ยู ยี่สิบสาม ทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะได้ประตูนำเป็น สองประตูต่อศูนย์ โค้ชทีมชาติลาว ยู ยี่สิบสาม กล่าวว่า เขาไม่ต้องการที่จะหาข้อแก้ตัวสำหรับความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทย ศูนย์ประตูต่อสอง เขาคิดว่าคู่ต่อสู้ที่ชนะสมควรได้รับข้อได้เปรียบจากความสามารถที่มากกว่า จากคำกล่าวของกุนซือลาว ถ้าไม่จุดโทษ ลาว ยู ยี่สิบสาม มีโอกาสยิง หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาที ความผิดพลาดของผู้รักษาประตู และการตัดสินของผู้ตัดสิน คือของขวัญสองอย่างสำหรับประเทศไทย ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ ยู ยี่สิบสาม ลาว ขาดนักเตะดีๆสักคน อย่างไรก็ตาม ยินดีกับประเทศไทยด้วย ขอให้พวกเขาโชคดีในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับ เทียบเวทีโลกไทยกับเวียดนามใครของจริง เอ เอฟ ซี เผย สิบเอ็ด แข้งไทยชุดแชมป์เอเชียใครบ้าง อาจเห็นโค้ชเตี้ยกุนซือทีมชาติไทยคนต่อไป ประเด็นสำคัญแรก เทียบผลงานชัดๆ เวทีโลกไทยกับเวียดนาม ใครเจ๋งกว่า ในประวัติศาสตร์อาเซียนมีเพียงสองชาติ ที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบสาม คัดบอลโลกเอเชียได้ มีเพียงทีมชาติไทยและเวียดนามเท่านั้น การเข้าสู่รอบสามคัดบอลโลกเอเชียครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเวียดนาม ส่วนทีมชาติไทยเข้าร่วมรอบสามมาแล้วสองครั้ง ทำเอาถูกเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก ว่าใครกันแน่ที่ทำผลงานได้ดีกว่ากันในรอบที่สามนี้ ซึ่งโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ทีมชาติเวียดนาม ที่นำทีมแข่งขันในศึกคัดบอลโลกเอเชียรอบสาม โดยปาร์คฮังซอมักจะมีการเปรียบเทียบกับผลงานของทีมชาติไทยอยู่เสมอในการแข่งขันคัดบอลโลกเอเชียรอบสาม โดยทีมชาติเวียดนามลงสนามไปก่อนหน้าเจ็ดนัดแพ้รวดทั้งเจ็ดนัด มีศูนย์คะแนน ก่อนที่ปาร์คฮังซอจะพาทีมคว้าแต้มแรกได้สำเร็จในการพบกับทีมชาติจีนที่มีดินสเตเดียมในแมตช์ที่ แปด ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสามแต้มประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเวียดนามบนเวทีคัดบอลโลกรอบ สาม เอเชีย โดยแต้มที่ทำไว้สูงสุดของรอบนี้คือ สี่ คะแนน ที่ทีมชาติไทยทำไว้ในปี สองพันสอง สรุปผลงานทีมอาเซียนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สาม ณ ปัจจุบันดังนี้ ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขัน สอง ครั้ง แข่ง สิบแปด ชนะ ศูนย์ เสมอ หก แพ้ สิบสอง ผลต่างประตูได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบเก้า ผลต่างลบ ยี่สิบแปด มีอยู่ หก คะแนน เวียดนามเข้าร่วมการแข่งขัน หนึ่ง สมัย แข่ง แปด ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ เจ็ด ผลต่างประตูได้ เจ็ด เสีย สิบเจ็ด ผลต่างลบ สิบ มีอยู่ สาม คะแนน ปีเตอร์วิดกุนซือทีมชาติไทย ผลงานทีมชาติไทย ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สิบ ทีม สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันหนึ่ง อิรัก ชนะไทย สี่ ประตูต่อศูนย์ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ไทยเสมออิหร่าน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ หก กันยายน ปี สองพันหนึ่ง บาห์เรน เสมอไทย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สิบห้า กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ไทยแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบีย หนึ่ง ประตูต่อสาม ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันหนึ่ง อิรัก เสมอไทย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ห้า ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง อิหร่าน ชนะไทย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง ไทยเสมอบาห์เรน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง ซาอุดิอาระเบีย ชนะไทย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เจ็ด นัด มิโลวาน ลาเยวัช สาม นัด กุนซือทีมชาติไทย ผลงานทีมชาติไทยฟุตบอลโลก ปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีม หนึ่ง กันยายน ปี สองพันสิบหก ซาอุดิอาระเบียชนะไทย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ หก กันยายน ปี สองพันสิบหก ไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ ประตูต่อสอง หก ตุลาคม ปี สองพันสิบหก ยู เอ อี ชนะไทย สาม ประตูต่อหนึ่ง สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบหก อิรัก ชนะไทย สี่ ประตูต่อศูนย์ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก ไทยเสมอออสเตรเลีย สอง ประตูต่อสอง ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ ประตูต่อสาม ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ญี่ปุ่นชนะไทย สี่ ประตูต่อศูนย์ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยเสมอ ยู เอ อี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้อิรัก หนึ่ง ประตูต่อสอง และ ห้า กันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด ออสเตรเลีย ชนะไทย สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนปาร์คฮองซอกุนซือทีมชาติเวียดนาม แปด นัด ผลงานทีมชาติเวียดนามฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สิบสอง ทีม สอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซาอุดิอาระเบีย ชนะเวียดนาม สาม ประตูต่อหนึ่ง เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ให้กับออสเตรเลีย ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนชนะเวียดนาม สาม ประตูต่อสอง สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันยี่ ยี่สิบเอ็ด โอมานชนะเวียดนาม สามประตูต่อหนึ่ง สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ให้กับญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ออสเตรเลียชนะเวียดนาม สี่ประตูต่อศูนย์ และ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เวียดนามชนะจีน สามประตูต่อหนึ่ง ประเด็นสำคัญที่สอง เอ เอฟ ซี เผยโฉม สิบเอ็ด แข้งชุดประวัติศาสตร์เอเชีย มีใครกันบ้าง ทีมสโมสรจากประเทศไทยเคยจารึกประวัติศาสตร์เอเชียครั้งยิ่งใหญ่มาแล้ว สโมสรธนาคารกสิกรไทยผงาดคว้าแชมป์เอเชีย สอง สมัยซ้อน ช่องทาง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ได้โพสต์ภาพ สิบเอ็ด ตัวจริง ชุดประวัติศาสตร์เอเชียของวงการฟุตบอลไทย สโมสรธนาคารกสิกรไทย ชุดคว้าแชมป์เอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ประกอบไปด้วย สิบหก วรวุฒิศรีมาคะ เจ็ด จตุพร ประมลบาน หนึ่ง นิพนธ์ มาลานนท์ สิบสี่ วิมล เนียมวรนุช สิบสอง โยธิน โภคาปกรณ์ ห้า สัจจา สิริเขต สิบเอ็ด คอนลชิต ดอกไม้คลี่ เจ็ด สุรชัย จตุรพัฒน์พงศ์ สอง สิงห์ โตทวี แปด สะสมพบประเสริฐ และ สิบ ทวัน ธรรมนิยาย ส่วนประเด็นสำคัญที่สามนะครับ กระหึ่มช้างศึกอาจเห็นโค้ชเตี้ย กุนซือทีมชาติไทยคนต่อไป โค้ชเตี้ยมุ่งเป้าคุมทีมชาติไทย โดยโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ กุนซือใหญ่ชลบุรี เอฟ ซี เผยในรายการเมาส์กีฬาภาษาบีบางปะกงว่า จะพยายามรักษามาตรฐานการเล่นของลูกทีมฉลามชลให้คงเส้นคงวามากที่สุด โดยเฉพาะบรรดาดาวรุ่งที่ได้รับโอกาส ทุกคนต้องยิ่งทำงานหนักเพื่อพัฒนาตนเอง และสร้างผลงานกับทีมให้ดีต่อเนื่อง ขอให้แฟนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเด็กมันเล่นดีก็ชมกันนิดนึงก็ได้ แต่ถ้าวันไหนฟอร์มไม่ได้ดั่งใจก็อย่าไปด่าทอกัน จนเกินพอดี เป้าหมายของตนตอนนี้อยากพาชลบุรีประสบความสำเร็จในไทยลีก และได้ถ้วยสักใบมาประดับตู้โชว์สโมสร เรื่องสัญญากับทีมเรายังไม่พูดถึงกัน ขอเอาผลงานให้ดีจริงๆ ก่อนแล้วค่อยมาพูดกันทีหลัง ส่วนความฝันของตนในการเป็นโค้ช ยอมรับว่าอยากจะมีโอกาสคุมทีมชาติไทยสักครั้ง เพราะตนเชื่อมั่นว่าศักยภาพของโค้ชไทยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร ที่ผ่านมารู้สึกอิจฉากุนซือมาโน่โพกิ้ง ที่ทำทีมได้แชมป์ซูซูกิครับ ไม่ใช่ว่ามาโน่โพกิ้งไม่เก่งนะ แต่อิจฉาที่เขามีโอกาสได้คุมทีมชาติ ที่มีทรัพยากรนักเตะพร้อมสับจริงๆ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ตนก็อยากมีโอกาสแบบนั้นบ้าง ทั้งนี้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐพาฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ยกระดับทีมอย่างมาก ขึ้นมาอยู่กลุ่มท็อปของตารางไทยลีกของฤดูกาลนี้ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นโค้ชเตี้ยในฐานะกุนซือทีมชาติไทยคนต่อไป โดยเฉพาะชุด ยู ยี่สิบสาม หากโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะไม่สามารถพาทีมชาติไทยบรรลุเป้าหมายได้ ส่วนข่าวต่อมานะครับศรัทธาอันแรงก้า พรชารอดนักคเรศแนวรุกทัพราชดาเผยถึงแม้ผลงานที่ผ่านมายังไม่ชัดเจนนักแต่ยังเชื่อมั่นเสมอว่าทีมจะต้องอยู่รอดบนเวทีไทยลีกสองได้ต่อไป ถึงแม้ผลงานโดยรวมที่ผ่านมายังไม่เป็นใจมากนักแต่พวกเขาต้องการอีกสองคะแนนเพื่อพ้นจากโซนตกชั้นกับการแข่งที่ยังเหลืออีกสิบเกมซึ่งพวกเขาทำให้เห็นว่าในเลกที่สองพวกเขาทำงานกันอย่างหนักมากในแต่ละเกมทีมสะสมแต้มไปทีละนิดเพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือการอยู่รอดต่อไปในศึกไทยลีกสอง โดยพรชารอดนักคเรศตัวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรราชประชา เอฟ ซี ได้กล่าวถึงทีมว่าผลงานเลกที่สองมันยังไม่ดีพอครับเป้าหมายทีมตอนนี้มันดีหมดครับ ขาดแค่เรื่องการจบสกอร์ครับมันก็คือฟุตบอลครับมีแพ้มีชนะ ผิดพลาดในบางเกมก็ต้องแก้ไขกันใหม่ครับก็ก่อนหน้านี้ก็เสียดาย กับการพลาดแต้มในบ้านมากครับแต่พวกพี่ๆก็มาบอกตลอดครับว่าไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอีกให้พยายามต่อไป ยังไงผมมองว่าเรารอดแน่นอนครับตอนนี้เหลือทำผลงานให้ทีมพ้นจากโซนเหลือทำผลงานให้ทีมพ้นจากโซนสีแดงก่อนเกมเยือนระนอง เอฟ ซี มันก็ยากครับแต่ผมเชื่อว่าศักยภาพทีมเราสู้ได้ครับทีมมีความมั่นใจทุกคน ต้องมีแต้มกลับมาให้ได้ครับก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ตามเชียร์พวกเราอีกสิบเกมที่เหลือพวกเราจะทำผลงานให้ดีเพื่ออยู่รอดให้ได้ครับ โดยผลงานของทัพราชดาหลังจากผ่านการแข่งขันไป ยี่สิบสี่ นัดทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตารางโดยการเก็บไป ยี่สิบ คะแนน แบ่งเป็นชนะ สาม นัดเสมอ สิบเอ็ด นัดและแพ้ สิบ นัดสำหรับการแข่งขันในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship หรือไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เลกสอง นัดที่ ยี่สิบห้า ราชบุรี เอฟ ซี มีคิวบุกไปเยือนระนอง เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามกลาง จังหวัดระยอง สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง เอ ไอ เอส Play ได้เลยนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ ซบดอร์ บาเลโลกาเซีย เฮดโค้ชของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เชื่อเกมรอบชิงชนะเลิศที่จะหวดกับทีมชาติเวียดนาม จะแตกต่างจากเดิมแน่นอน หวังพาทีมประเดิมคว้าแชมป์ให้ได้ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วสำหรับการแข่งขันในรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง โดยเกมนัดชิงนัดนี้เป็นการเจอกันของทีมชาติไทย และทีมชาติเวียดนาม ที่เปรียบเสมือนคู่ปรับตลอดกาล ซึ่งก่อนเกมที่ทั้งคู่จะเจอกันอีกครั้ง ซบดอร์ บาเลโลกาเซีย ก็ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมก่อนเกมตัดสินแชมป์อาเซียน โดยทางซบดอร์ บาเลโลกาเซีย กุนซือหนุ่มของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ได้ออกมาเปิดเผยในงานแถลงข่าวว่า เมื่อวานนี้เราได้ดูการเล่นของเวียดนาม ซึ่งเหมือนคนละทีมกับในรอบแบ่งกลุ่ม เพราะพวกเขาได้ดึงนักเตะใหม่ เพราะพวกเขาได้ดึงนักเตะใหม่มาหลายราย และเกมเมื่อวานพวกเขาเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที มีเกมหยุดชะงักบ่อยครั้ง เราเองก็มีเวลาที่วิเคราะห์พอสมควร ทั้งทีมของเราและทีมของเวียดนาม ผมไม่รู้ว่าในรอบชิงชนะเลิศเวียดนามจะมีผู้เล่นกี่คน ผมหวังว่าพวกเขาจะมีผู้เล่นที่ดีที่สุด พร้อมลงสนาม เช่นเดียวกับทีมของเรา เราทำงานหนักกับทีมสตาฟ เพราะตั้งแต่หลังจบเกมเวียดนามตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา เราทำงานหนักมาตลอด เวียดนามเจอปัญหามากมาย เราต้องการทำให้แน่ใจว่านักเตะเราจะพร้อม นั่นคือการทำงานหนักของเรา เราทำงานกับหมอ และหวังว่าทุกคนจะพร้อมที่สุดในเกมนี้ เกมนี้กับเกมในรอบแบ่งกลุ่มจะแตกต่างกันอย่างแน่นอน เพราะอย่างแรกนักกีฬามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เราต้องวิเคราะห์จากเกมล่าสุดที่เขาลงสนาม ซึ่งมันต่างจากที่ผ่านมา มันจะเป็นเกมที่แตกต่าง และหวังว่าเราจะพร้อมสำหรับเกมนี้ ส่วนข้อมูลของทีมเรา เราขอไม่บอก อยากให้รอดูในเกมพรุ่งนี้ การแข่งขันรายการนี้ เราเตรียมพร้อมในอนาคตมากกว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นอะไรเป็นพิเศษ เป้าหมายของเราคือการพัฒนาเพื่อเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ข้างหน้า ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นแค่การเตรียมตัวเท่านั้น ทีมของเราอายุเฉลี่ยน้อยกว่าทีมอื่นๆ เรามีถึงรอบนี้ก็เหมือนฝัน เป็นอีกบทเรียน มันแค่อีกเกม และเราจะทำให้ดีที่สุด ผมหวังว่าเราจะเอาชนะได้ แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร ชีวิตก็แค่เดินต่อสำหรับทัวร์นาเมนต์อื่นๆ ทั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะพบกับทีมชาติเวียดนาม ในรอบชิงชนะเลิศ ในศึกชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ณ สนามกีฬาแห่งชาติ มรดกเตโช ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับ